ท้องทุ่งนาสวยงามมาก แสดงว่าที่นี่เขาทำนาปีละสองครั้งใช่ไหมคะ เวลาเคี้ยวมันจะมีความหนึบๆของเห็ดเนาะให้ความรู้สึกเหมือนกินไข่มดแดงครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Beerทริปอีกแล้วนะครับแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านแป๋นบ้านน้องคำแก้วครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาที่เริ่มเขียวขจี เริ่มปลูกนากันอีกแล้วครับ เป็นช่วงนาครั้งที่สองเนาะแล้วก็เราทำอาหารกันมาเยอะแยะมากมาย สี่ห้า เมนูเพื่อที่จะมากินอาหารกันที่เถียงนาแห่งนี้ที่น้องคำแก้วเคยหาให้เรามากินกันครับ โอ้ไม่สูงค่ะน้องคำแก้ว
ขอเซลฟี่สาว
โอ้โห งามมาก <laughs>
แป๊บเดียวนะคะพี่เวียแป๊บเดียว
โอ้โห แล้วก็คุณครูคำอีเป็นไงบ้างคะ โอ้โห เนี่ย เราเคยมาหาบ แล้วก็ส่งข้าวให้คนที่เถียงนามาแล้ว วันนี้บรรยากาศแบบนั้นกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่ว่าเราไม่ได้อ่าเอามาเลี้ยงชาวนานะ แต่เราทำกินกันเองนี่แหละ <laughs> นี่น้องคำแก้วยังสวยงามเหมือนเดิมครับ
โอโล
น้องคำแก้วหันหน้าหน่อยค่ะ
มีหอยด้วย
นี่โอ้โห ร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อนค่ะ
ร้อนอยู่เนาะป่าเดินไปเลยค่ะป่า
เดินเลยค่ะ
นี่เราก็โอ้โหดูดูดูบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาสวยงามมาก แสดงว่าที่นี่เขาทำนาปีละสองครั้งใช่ไหมคะ เพราะว่ามีน้ำครับ น้ำน้ำที่นี่เยอะครับเนี่ย โอ้โหมีหอยมีอะไรเยอะเลยครับ น้ำก็มีอ่ะ
รอบแล้วเรามาตอนเกี่ยวข้าวเนาะพี่เวียเนาะ
ใช่
ตอนเก็บข้าวตอนนี้มาตอนปลูก
โอ้โหดูบรรยากาศครับ
วิวสวยมาก
อ่าเราจะเดินกันไปข้างหน้านี่ครับ ที่แห่งนี้ที่คุ้นเคยมาหลายครั้งครับ รอบหลังแต่ไม่เจอน้องคำแก้วเลย น้องคำแก้วติดธุระเนาะไปย้ายไปเที่ยวไปเมืองอื่น แต่รอบนี้ล็อกตัวไว้เลย <laughs> ให้อยู่ด้วยกันกับไหน
ฮะอีฮะนั่งตรงนั้นเหรอ
โอ้อ้าวคำอีเหนื่อยเหรอ
ใครมาทำไว้ไม่รู้
โอ้สวยดีเนาะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะคำแก้วหันหน้าหน่อยค่ะเนี่ยสวยมากเลยตรงเนี้ย
อีนั่งตรงนั้นนะพี่ถ่ายรูป
นี่ก็ปิ่นโตที่เราเตรียมไว้ครับอ่ะอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ยหนึ่งสองสามแล้วก็หันหน้ามาข้างๆข้างหล
เนี่ยห้างลีมากสาวหาเปียดของเราครับวันนี้ครับมาเป็นภาพที่หาดูได้ยากเนาะเพราะว่าที่ประเทศไทยแทบจะไม่มีแล้ว
ี
แต่ที่นี่เขาทำกันแบบนี้เป็นกิจวัตรนะเพื่อที่จะเอาข้าวมาเลี้ยงชาวนาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้านาปลูกกันอยู่เนาะโอ้โหคนนี้ยังไหวไหม
โอ้สบายค่ะ
นะ
โอ้ เราจะมาในลุคคนเมืองนิดหน่อย
<laughs>
สาวเชียงตุงอยู่ข้างหน้าสวยสวยนี่
ครับ
ชม
คำอีลองตกคะนานะ อ๋อ นี่นี่นี่
เอาโล
อ่ะ
ตกให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ย ระวังนะคำแก้วระวังนะ
แกล้งตกอ่ะ
อันนี้ไม่ได้กินนะ
เออนี่ ตรงนั้นอียืนยืนหนึ่งสองสาม เอาโลห้างหลี
โอ้ห้างหลีมาก
ไป
ครับปะ เลยครัวคุณเอี้ยงลองตกคะนาเดินดีๆ
ปปปยอ
อึ๊บอ่ะ โอ้โหดูบรรยากาศครับคุณครับ ต้นข้าวที่กำลังเขียวขจีครับตอนนี้ครับ ไป เอาสาวๆนำเราไปนู่นแล้วครับ
โอ้น้องเซลฟี่
โอ้โห ได้ไหมระวังนะ
เลย
อึ๊บอ่ะ เสียงน้ำไหลช่างสดใส และ ลื่นหูมาก <laughs> โอ้ข้างหน้านี่มีบ่อนะครับบ่อปลาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้น้องแก้ว อันนี้อันน้ำยัง เอามาตูนเข้านาหน่ะไอ้
อ๋อน้ำตุนเข้านาใช่ใช่ใช่นี่
เอามาขังไว้
ครับ
เลี้ยงข้าวอ่ะ
โอ้ที่นี่เขาน้ำเขาเยอะครับเนี่ย นี่อ่ะคงเรียกไปก่อนครับ
ยัง
โอ้โหขอเซลฟี่ตัวเองสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ครับ บรรยากาศดีมากๆ อืม ดูท้องนาสวยๆครับคุณครับ ที่นี่แห่งนี้เราก็เคยมาถ่ายทำแล้วแต่ว่า เราอยากจะเก็บบรรยากาศแบบนั้นอีกสักครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศสวยๆกับวิถีชีวิต ที่น่าหลงไหลครั้งนี้นะครับเนาะ กับเมนูอาหารสี่ห้าอย่างที่แปลกตาแปลกหู แล้วก็น่าจะแปลกรสครับ อ่ะ สาวๆเตรียมจัดแจงนะครับแน่โอ้โห ครับ
มาค่ะมาค่ะ
โอ้โหเนี่ย มีหลากหลายเมนูมากๆอ่ะ คุณครูคำอิมกี้นำทีมเรามาละมาก่อนคนอื่นเลย <laughs> เรายังไม่ได้กินข้าวนะเดี๋ยวเราจะมากิน
หิวเลย
ที่นี่ด้วยกันครับ จัดแจงใส่ปิ่นโตด้วยความสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะมาทวนเมนูอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนได้รับชมครับเพราะว่าเมนูเยอะมาก ครับ โอ้โหอะไรนะครับ <laughs> อ่ะ อึ๊บอืมแน่สุดยอดครับ
ใครมาเที่ยว
ห่อหมก ไอห่อนึ่งนะห่อนึ่ง ครับ แล้วก็ อบ ถั่วด้วง แกงผักแซง
จำได้อยู่แฮะ
ผักซาง
ผักซัง
ผักซางนะผักซางไม่ใช่ผักแซงนะ
ไม่ใช่ค่ะผักซังค่ะ
ถั่วเน่า อบปลานิลทอด ครบปลานิลทอดเนี่ย แล้วก็นี่นี่อันนี้เห็ด เห็ดแต๊บนึ่งเห็ดแต๊บก็คือตัวนี้แหละแต่แกะออกมาแล้วเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับเนี่ย อือหือเนี่ยกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับเนี่ยสาวงามของเรา ก็มาแกะ ห่อนึ่งให้เราได้กินกันยาม กลางวันนี้เนาะ อือหือโอ้โหอีมือสั่นแล้วหิวข้าว <laughs> หิวไหมครับ
หิวค่ะ
<laughs> สาวๆหิวกันทั้งคู่แล้ว
หิวแล้วค่ะ
ครับ อือหือ โอ้ที่นี่เขาทำนาปีละสองครั้งจริงนะครับน้ำดีจริงๆครับ เพราะว่าถ้าแต่ละที่บางที่ถ้าไม่มีน้ำเขาก็จะปีละครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับเพื่อนๆครับ ดูดิ โอ้ฝั่งนู้นเขามาทำอะไรครับน้องคำแก้วครับ
ฮะ มาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวกันเหรออ๋อ อากาศดีครับ ไหนหน้าตา อาหารแต่ละเมนู
กินกันค่ะพี่เบียร์
เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะไม่เคยกินครับ ผมจะกินให้เพื่อนรับชมนะครับมา โอ้โห นั่งกันก่อนเนาะ เนี่ยมีผลไม้ด้วยส้ม เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ก็ถวายเลยค่ะ
ครับ โอ้โหเนี่ย เตรียมพร้อมกินกันอย่างเดียวครับวันนี้ครับ
ยอดเนาะ คุณครูแจกอาวุธ
แจกอาวุธครับไม่ทู่
ไม่ถูก
<laughs> เห็นฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของสามกีนี่นับถือมากครับเนาะ ที่นี่เขาทำอาหารเก่ง
อ้าวพี่เวชิมก่อนค่ะ
อ่ะชิมชิมชิมผมจะชิมปลา
ขอ
อบก่อนนะ
ชิม
เทียขอถ่ายปกแป๊บ
อะไรครับ
สวยมาก โอโล หนึ่งสองสาม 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 งาม
ครับ อ่ะ
ซิม
สาวๆเลยครับ ผมจะซิมปลาอบแบบทอดสูตรสาวหนองแป๋นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สาวบ้านแป๋นแหม
แฟน
ครับ <laughs> กินฮะ
เอาไส้มันตัวเองกินพริกมานะพี่เบียร์
อือหือ
อืมค่ะ
อ๋อ รสชาติแบบจัดจ้านนี่นี่พริกนี่พริกนี่ อืม
โอเคนะ
กินครับ มือไม้สั่นครับหิวข้าว จัดจ้านมากๆครับ แล้วก็เมนู
อ่าพี่เวย์ชิมอันนี้ผักซัง
อืมผักซังผักซังไม่เคยกินนะ
เคยกิน
แกงผักสร้างคล้ายๆผักฮี่เนาะ
ครับ
ต้มนานๆหน่อย
ผักซังอ่ะ
อืม อ่ะนี่ครับ ว้ามือสั่นนะ
หิว
อืม
รสชาติเป็นห้องพักอะรสชาติของผักอะ
กินเสร็จแล้วมันจะ
ผักไม่มีกลิ่นนะ อืม
ชุ่มคอ
อืม สรรพคุณของผักซังก็คือกินแล้วชุ่มคอ แก้ไอได้ด้วยใช่ไหมครับครับ
ค่ะ
ผักไม่มีกลิ่นเลยนะไม่เหม็นคาวเลยครับ
ไม่ขาว
อืม
ไม่เหม็นเขียวอีกอะโอ้พิษ
ไม่เหม็นเขียวอ่ะพูดผิดนะ <laughs> เราจะไปชิมชิมนี่
<laughs>
และ
นึ่งเห็ดแต๊บ เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากไฮไลท์เลย อ่ะ ชิม
เห็ดแตบ
เวลาเคี้ยวมันจะมีความหนึบๆของเห็ดเนาะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินไข่มดแดงครับ มันอร่อยมาก
เด็ดเนาะทำแก้วคนงามกินห้องไม่เบีย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คำแก้วชิมชิมเมนูนี่เลยค่ะอะไรนะ
หัวด้วง
ถั่วด้วง
ถั่วด้วงนี่ค่ะเหมือนด้วงมากแต่เป็นพืชเนาะ
ผัดถั่วด้วง อืม ครับ อืม
หอมหอมมันหวาน
มัน
มันเนาะ ผัดกับผักก็อร่อย อืม คุณครู
ค่ะ
หมดแล้วก่ะ
เอามาค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณครูจะไปรับรางวัลเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> รางวัลอะไรคะ ครูดีเด่น
อืม
คุณครูดีเด่นค่ะ
อ่ะ
ดูสาวงามกินไปเรื่อยๆค่ะนี่
ครับ ผมขอชิมอะไรนะ ถั่วด้วงผัดอ่าเขาเรียกว่าอุ๊บเนาะ อุ๊บถั่วด้วงอุ๊บถั่วน้อย ชิมครับ อืม มันๆครับ เคี้ยวสนุกปากเลย <laughs> อร่อยทุกเมนูครับ หวานเต้ๆค่ะ เดี๋ยวไปดูสาวๆกินบ้างครับ
ขอกินบ้างนะคะถือกล้องเลยค่ะ
อ้าวเฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาอืม
ลืม
อืม คุณครูเอียอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
มาข้าวแก้วอะไรไหมคะ
อร่อยค่ะ
ครับ คุณครูนกเอี้ยง
ยังไม่ได้กินเตอร์ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้กินโอเคโอเคมาอ่า
กินถั่วเน่าค่ะกับข้าว
อืม ครับ
อร่อยมาก
อืม
อืมถั่วเน่ากระทะอร่อยนะ
ครับ
มีเนาะ
กาไทยก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะโบราณแล้วก็วางขายกับพื้นเป็นวิถีที่เราได้สัมผัส
อืม อืม
คลิปที่แล้วเอ่อคลิปก่อนๆเนาะ ไปเดินมาก็จะมีของขายแต่ละ ฤดู แล้วก็ได้เจอนางเอกต่างๆโดยที่ไม่ได้นัดหมายครับ แต่รอบนี้
ชอบสุดคือ
อืม
เมนูนี้
อ่า
เหมือนไข่มดแดงเลยอะ
ครับใช่เหมือนไข่มดแดงจริง มันหนึบหนับหนึบหนับเนาะ
เพิ่มความแซ่บด้วย
ครับ
หัวเน่าย่าง
อืม
อืม
กินกินกินดูใกล้
กินแล้วแหละ
บอกรสชาติเพื่อนนะครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
ครับ
อืม อันนี้ก็กินครั้งแรกเนาะเรียนเนาะอืมนอนใหญ่เลยค่ะ
อ่ะดู อ่ะ ครับ อบถั่วด้วง ที่มีลักษณะคล้ายๆกับหนอนไม้ไผ่
เฮ้ย
บ้านเรา
ไม่เหมือน
อืม
เป็นข้อๆนี่
เป็นข้อๆไหนดูดูใกล้ดูใกล้
มัน
ครับ โอ้ยขออภัยนะครับ <laughs> อ่ะ
เนาะ กบเพาะ มัน
<laughs> มันเนาะ
อืม กินกับถั่วเน่าก็เลย
อ่ะกินกระถั่วเน่า ครับ
เข้มข้น
ครับ อืม
แกงไม่จิ้มเตื้อ
ครับ อ่ะชิมชิมแกง
อืม
ผักซั่งอ่ะ
อืมดูน้องกินพ่อ
อ่ะ <laughs> น้ำแก้วก็ขยันมากครับบอกว่าทำอาหารกินกันทุกวันเนาะแต่ว่าเมนูในวันนี้บอกว่า
ไม่เคย
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
<laughs> กินครั้งแรก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ครั้งแรก
ครับ
อืม
เนี่ยสาวงามบ้านแป่นของเราครับ อ่ะ โหยังชิมครับ
แกงผักซั่ง
อืม เป็นไงบ้างครับ
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
คล้ายผักฮีน่ะ
อืม
แต่เราต้องทำเครื่องแกง
อืม
เผ็ดจี๊ดอีกนิดนึง อืม
<laughs>
เหมือนผักฮีเลยอี
ครับ
ชุ่มคอ
ชุ่มคอ
เนี่ย เมนูนี้ขอบอกว่ารังสรรค์จากครูคำอีนะเพราะว่า
อ๋อ
ครูคำอีเป็นคน create เมนูให้เราเนาะแล้วให้น้องคำแก้วเป็นคนทำครับ
มันก็กินกับหัวเน่าพอดีเลย
กินกับถั่วเน่าครับ ครับ
รสชาติจะอร่อย
อืม ครับ
อืม หวานแล้วแก
เป็นไงครับ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วพอจะไปไหนครับบอกก่อน
ไปไหนน่ะ รอรางวัล
ค่ะ ไปเอารางวัลก่อนนะคะ
อ่าได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันต่อนะคุณครูอีเดินเดินทางปลอดภัยนะเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะ
ค่ะ
อ่าโอ้โหอ่าให้คุณครูคำอีไปทำธุระก่อนครับเราจะมากินกันต่อเนาะ น้องคำแก้วยังไม่รีบไปไหนนะครับ
อยู่ด้วยกันก่อน
ครับอยู่ด้วยกันก่อนอ่ะโอ้โหเมนูในวันนี้ สุดๆครับ กินกันต่อครับอ่ะดูคุณครูคำอีวิ่งไปรับรางวัลก่อน
โอ้ หล่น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 
<laughs> ลองตกคะนานะเดินดีๆนะ อ่ะ
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนน้ำมา
โอ้ลืม ไม่กินค่ะ
ครับ
ไม่กิน
อ่าได้ได้อ่ะเดินทางดีๆเด้ออ่ะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน
เดี๋ยวมานะคะ
อืม
อย่าลืมมารับพี่นะพี่กลับให้ถูกนะ <laughs> อ่ะให้คุณครูอีไปรับรางวัลก่อนนะครับเนาะเราก็จะมากินกันต่อครับ
อร่อยอ่ะ
ครับ
ห่อหมกอร่อยมากชอบมาก
อ่ะ บรรยากาศในวันนี้ครับ
เนาะ จุดพีคอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ <laughs> น้องคำแก้วแล้วก็ถ้าสมมติว่านาข้าวโตเต็มที่แล้วก็จะจ้างเอ่อ
จ้างคนมาเกี่ยว
มาเกี่ยวเหมือนเดิมเนาะเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วน้องคำแก้วก็จะทำอาหารนำมาเลี้ยงชาวนาเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็คือหาบเปียดเนี่ย
ค่ะ เป็ดมา มาส่งข้าว
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คือเป็นวิถีที่น่าค้นหาแล้วก็เป็นเป็นสาวยุคใหม่ที่ ยังทำขนบธรรมเนียมเดิมเนาะเป็นวิถีของคนที่นี่ครับเขาทำกันจริงๆแบบนี้ครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะพี่อ่ะ ชอบวิถีมากพี่ก็เลยมาตามหาวิถีของคนที่นี่อีกครับ แล้วก็น้องคำแก้วก็ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เราได้รับชมซีรีส์ครั้งก่อนๆเนาะครับ
ยอดเนาะ
<laughs> ครับ อ่ะ กินไม่หยุดเลยนะครัวคุณเอี้ยงนะครับ
ปลาก็อร่อย
<laughs> ครับอ่ะกินด้วยกันครับคุณครับเนี่ย อื้อหือสาวๆกินกันเสร็จแล้วก็มาช่วยกันเก็บ
เก็บถ้วยเก็บจาน
เก็บถ้วยเก็บช้อนเก็บจานชามปิ่นโตเนาะ อันนี้จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยแต่ว่าอิ่ม
ครูคำอีไม่อยู่ด้วยอืม
ครับ <laughs> เนี่ย เกิดบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับเนี่ย
งามขนาดอะ
ครับ นี่ถ้าเราได้มานานาที่เขาเก็บเกี่ยวรอบหนึ่งคงได้มีโอกาสได้มาเห็นน้องคำแก้วมาหาเปียดเอามาให้เอาเสบียงมาให้ชาวนาเนาะ
เจ้า
ครับเป็นวิถีที่น่าค้นหา ที่ในประเทศไทย แทบจะไม่มีแล้วมั้งครับ
อืม วิวเนาะงามงาม
นะ อยู่ลมเย็นๆนะฮะดูครับ
อุ้ย ต้องไป
อ่ะ
ต้มอร่อยมาก
กินลองอะไรเขาเรียกว่านะ
กินข้าวต้องกินหวาน
กินข้าวต้องกินหวานนะ <laughs> กินส้มอีก ครับ โอ้โหน้องคำแก้วของเรา เก็บด้วยความรวดเร็วครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ขอขอบคุณน้องคำแก้วมากครับที่ อ่าให้พี่มาเที่ยวที่บ้านมาทำอาหารเนาะแล้วก็ ชวนกันมากินที่เถียงนานี่เนาะครับ ก็ขอบคุณมากๆเนาะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าว่างก็มา
โอ้โหมาแน่นอน
โอ้โห ครับมาแน่นอนครับเพราะว่า
ถ้าอยู่เนาะท่านสาวไม่ได้ไปแอลปอยเนาะ
เนาะ เห็นที่เจอกันที่วัดจอมแจ้งนี่อ่าไปช่วยงานที่นั่นเนาะ
ไปช่วยงาน
ครับ
ขายซีดี
อืม
อืม
ให้เขาเอ่อทำให้แฟนในวัดค่ะ
อื
โอ้ ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอน้องเนาะ
มคือ
ทั้งวันทั้งคืน
โอ
โดกี่วันนะ
้
น้องไปช่วย ได้สามวัน
โอ
อุ๊สาม้วันเลยเหรอครับอ๋อ
งานได้บุญนะ
รายได้เสร็จก็คือถวายวัดไปเลยโอ้โห
เราอุดหนุนมาแล้ว
ส่วนเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ช่วยแรงเนาะเป็นแรงเป็นอะไรครับแล้วก็เราก็อุดหนุนมาแล้วเนาะครับให้ครูกระบี่ฟัง
แมน ให้คำอี
<laughs> ครับ อืม
<laughs> แต่เราไม่ฟังฟังอืม
ครับ
มีเวลาฟังเนาะคำอีคงมีเวลาฟังแหละ
ครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากครับเอาไว้โอกาสหน้าพี่จะมาเที่ยวหาบ่อยๆนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ครับยินดีหลายๆค่ะเนี่ย
ยินดีนำนำค่ะ
ยินดีแนะนำค่ะ <laughs> ครับ อืม ครับ beerทริปแบกเป้ถือกินความสุขอยู่รอบตัวเราแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ ก็ขอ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 บคุณมากๆนะครับผม กับบรรยากาศสวยๆ ที่นี่ครับบ้านแปนครับ
กับ beerทริปเนาะ
อนาคตจะเปลี่ยนโลโก้อีกนะครับตอนนี้ใช้แบบนี้ไปก่อนครับ
เนาะ เปลี่ยนโลโก้ทำเสื้อใหม่นะคะ ใครสนใจก็ทักมา
อาจจะฉลองหนึ่งแสน sub แล้วเปลี่ยนโลโก้ก็ได้ใครจะไปรู้นะเราตอนนี้คือใช้แบบนี้ไปก่อนครับ
เจ้า จัดไปค่ะ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อ่าฮ่าฮ่าครับโอ้โลโลโลเดี๋ยวก่อนพอก่อน